เขามีภรรยาชื่อวาริศา หญิงสาวที่ฉลาดและสุขุม แต่ในสายตาคนอื่น เธอเป็นเพียงภรรยาที่อยู่เงียบ หาหะ วันหนึ่ง ธันวากลับมาจากทำงาน พร้อมหญิงสาวท้องแก่คนหนึ่ง ชื่อของเธอคือเมษา หน้าตาเธอสวยจัดจ้าน แต่สายตาแฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยมบางอย่าง วาริสามองเธอ รู้สึกเหมือนมีหนามจิ้มที่อก ธันวาเอ่ยว่า เมษาไม่มีใครดูแลเลยตอนนี้เธอช่วยดูแลเธอหน่อยนะ วาริสายิ้มบาง แต่ภายในใจเงียบสงัด บ้านหลังนั้น เริ่มเย็นชืดลงในทันที เมษาแสดงตัวว่าอ่อนแอ ชอบร้องไห้ให้ธันวาเห็น แต่เมื่อเขาไม่อยู่ เธอพูดแทงใจดำ น่าสงสารนะพี่ธันวาแต่งกับเธอเพราะอะไรเหรอ วาริสาไม่ตอบ เพียงมองผ่านเงาสะท้อนในกระจก วันต่อมา เธอพบสร้อยคอของธันวาในห้องเมษา กลิ่นน้ำหอมของเมษา ติดอยู่บนปกเสื้อของสามีเธอ คืนหนึ่ง ขณะวาริสานอนอยู่ในห้อง เธอได้ยินเสียงกระซิบ มาจากห้องข้าง หาหะ ถ้าเธอไม่รู้ก็ไม่มีใครเจ็บตัว เสียงนั้นไม่ใช่ของธันวา แต่เป็นเมษา หัวใจของวาริสาเต้นแรง เหมือนจะระเบิด เธอค่อยๆเดินไปที่ประตู แง้มเปิดช่องเล็กๆเพื่อดู เมษากำลังโทรศัพท์ พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น หลังคลอดฉันจะเอาทุกอย่างไปจากเธอเอง วาริสากำมือแน่น แต่เธอยิ้ม ยิ้มที่เยือกเย็นกว่าใครทั้งหมด วันต่อมา เธอเสิร์ฟชาสมุนไพรให้เมษา ช่วยดื่มหน่อยนะบำรุงลูกในท้อง เมษาดื่มโดยไม่ลังเล คืนนั้น เมษารู้สึกปวดท้องรุนแรง เธอกรีดร้อง เหมือนสัตว์บาดเจ็บ ธันวารีบพาเธอไปโรงพยาบาล วาริสานั่งนิ่ง ในความมืดของห้องนั่งเล่น เสียงลมหายใจเธอช้าและหนัก ในมือล้วงซองจดหมาย ที่เขียนด้วยลายมือ จะน่าถึงสามีของเธอเอง เธอวางซองจดหมายไว้บนโต๊ะ ข้างกรอบรูปแต่งงานที่เริ่มซีดจาง แสงไฟสลัวจากโคมข้างโซฟา สะท้อนเงาใบหน้าที่เยือกเย็นของวาริสา เธอมองรูปนั้น แต่ในสายตามีเพียงความว่างเปล่า ภายในจดหมายนั้น เต็มไปด้วยความจริงที่ธันวาไม่เคยรู้ วาริสาเขียนว่า ฉันรู้ทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่เธอพาเธอเข้ามา เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่น่าสงสาร เธอคือนักล่าที่รู้จักเหยื่อของตัวเองดี วาริสายิ้มช้า หาหะ ขณะเสียงฝนเริ่มตกลงมา หยดน้ำฝนกระทบกระจก เหมือนเสียงหัวใจเธอที่เต้นอย่างสงบ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ประตูบ้านเปิดออกอีกครั้ง ธันวากลับมาคนเดียว ใบหน้าเขาเคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน หมอบอกว่าเมษาแพ้สารบางอย่างในชา เขาเงียบไป เมื่อเห็นซองจดหมายบนโต๊ะ มือเขาสั่น ขณะฉีกเปิดจดหมายอ่าน ทุกคำในนั้น เหมือนคมมีดกรีดเข้าในใจ วาริสาเดินออกมาจากเงามืด สีหน้าเรียบสนิท เธอเอ่ยด้วยเสียงเบา แต่ก้องไปทั่วทั้งบ้าน เธอคิดว่าฉันจะดูแลเธออย่างดีโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือ ธันวายืนนิ่ง ไม่สามารถพูดอะไรได้ วาริสาเดินผ่านเขาไป ช้าๆราวกับไม่มีน้ำหนัก เธอหันกลับมา แล้วพูดเสียงแผ่ว บางทีเธอก็ควรจะรู้ว่าใครกันแน่ที่ควบคุมเกมนี้ และเธอก็หายลับไปในความเงียบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นชาสมุนไพร และเงาที่กำลังเคลื่อนไหวในหัวใจของเขา ธันวาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ เสียงลมหายใจของเขาหนักและช้า ดวงตาเขาไล่อ่านจดหมายอีกครั้ง มือยังคงสั่นไม่หยุด ประโยคสุดท้ายในจดหมายนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ฉันเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่วันที่เธอพาเธอเข้าบ้าน แม้แต่หมอที่ดูแลเมษาก็เป็นเพื่อนฉัน เสียงนาฬิกาบนผนัง เดินต่อไปอย่างเงียบงัน แต่ในใจของธันวา ทุกวินาทีกลับกลายเป็นฝันร้าย เขาหันไปมองห้องที่เมษาเคยนอน ประตูปิดสนิท แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หลังบานนั้น เขาลุกขึ้น ค่อยๆเดินไป แต่ละก้าวที่ย่างเข้าไป รู้สึกเหมือนเดินอยู่บนเข็มแหลม กลิ่นบางอย่างโชยออกมาจากในห้อง ไม่ใช่น้ำหอมของเมษา แต่เป็นกลิ่นสมุนไพร เข้มข้น รุนแรง มือของเขาเอื้อมจับลูกบิด เย็นเฉียบจนขนลุก เมื่อเปิดประตูเข้าไป ทุกอย่างเงียบ แต่เตียงว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของเมษา ไม่มีของใช้ไม่มีเสื้อผ้า บนหมอน มีเพียงหยดน้ำสีน้ำตาลเข้ม และแผ่นกระดาษโน้ตอีกแผ่น เขียนด้วยลายมือเล็ก หาหะ อย่าประมาทภรรยาที่เงียบเกินไป ธันวาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทันใดนั้น โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังล่อสาย คุณธันวา เมษาหายตัวไปจากโรงพยาบาล เธอทิ้งลูกไว้แล้วหนีออกไปตอนกลางดึก ธันวายืนนิ่ง ขาทั้งสองเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ภาพในหัวเขาปั่นป่วน เหมือนฝันที่ไม่มีทางตื่น จากนั้น มีเสียงเคาะเบาๆที่ประตูหน้าบ้าน ไม่แรง แต่สม่ำเสมอ เขาหันไปช้า หาหะ รู้ว่ามีบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ตรงนั้น ธันวาชะงัก เสียงเคาะประตูยังคงดังขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันดังกว่าเดิม เขาก้าวไปข้างหน้า มือของเขาจับลูกบิดประตู นิ้วของเขาเย็นเฉียบ เหมือนมันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเปิดประตู เขาพบเพียงความมืด ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหน้า เพียงแต่รอยเท้าบนพื้น รอยเท้าของผู้หญิง เดินเข้าไปในบ้าน ธันวาเดินตามรอยเท้าช้า หาหะ หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนเสียงกระหึ่มในหู เขาก้าวเข้าสู่ห้องรับแขก และเห็นสิ่งที่ทำให้เขาเกือบทรุดตัวลง บนพื้น มีซองจดหมายอีกซอง ซองนั้นถูกวางอยู่กลางห้อง เช่นเดียวกับที่เขาเคยพบ เขานั่งลงข้างซองจดหมาย มือของเขาค่อยๆเปิดมันออก ในนั้นมีแผ่นกระดาษแผ่นใหม่ แต่ไม่มีลายมือของเมษา แค่คำสองคำที่ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก ไม่ใช่เธอที่ควบคุมเกมนี้ ธันวาหันไปมองรอบๆห้อง ทุกอย่างเงียบ แม้แต่เสียงฝนที่ตกลงมา เขารู้ว่าเกมนี้ไม่จบแค่ตรงนี้ มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จากที่เงียบสงัด เริ่มมีเสียงเล็กน้อยดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ ราวกับว่ามีใครบางคน ยืนมองเขาจากมุมมืด ธันวาหันไป และเห็นวาริสายืนอยู่ข้างหลังเขา เธอยิ้ม ยิ้มที่มีแววแห่งความลึกลับ เหมือนเธอรู้ทุกอย่าง เธอคิดว่าเธอเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างหรือ วาริสาพูดเสียงเบา ธันวาหยุดหายใจ มองใบหน้าของภรรยา ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่รู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องทั้งหมดนี้ เธอไม่ได้เป็นคนที่ควบคุม เขารู้แล้ว ทุกอย่างมันเป็นการวางแผนทั้งหมด ตั้งแต่แรก ธันวาหันไปมองภรรยาของเขา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน วาริสายิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ราวกับว่าเธอมีทุกอย่างอยู่ในมือ เธอคิดว่าเมษาคือคนที่ทำให้เราเป็นแบบนี้หรือ เสียงของวาริสาดังก้องในหูของธันวา ธันวาเริ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุน ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้ กลายเป็นภาพหลอนที่เริ่มหลุดออกไปจากความเข้าใจ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเมษา วาริสาพูดต่อ มันเป็นแผนที่ฉันวางมานานแล้ว ธันวามองเธอ ไม่สามารถเชื่อสิ่งที่ได้ยิน เธอรู้ไหมว่าเมษาเป็นแค่เครื่องมือในแผนทั้งหมด วาริสายิ้ม เธอไม่ได้เป็นศัตรูของเรา ฉันคือคนที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกอย่างในห้องเริ่มหมุน ธันวาทรุดตัวลงนั่ง เขาแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่ทุกคำที่วาริสาพูด มันทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่ในฝันร้าย เมษาแค่ถูกใช้เพื่อให้เธอห่วงใย เพื่อให้เธอติดกับ วาริสายิ้ม แต่ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันวางไว้ ธันวารู้สึกเย็นเยือก เหมือนความจริงที่เขาหลบหนีมาโดยตลอด กำลังพุ่งเข้าชนเขาในตอนนี้ เธอคิดว่าเธอรู้จักฉันดีใช่ไหม วาริสากระซิบ แต่จริงๆแล้ว เธอรู้จักฉันแค่เพียงผิวเผิน ธันวาไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาค่อยๆหันไปมองทางออก แต่แล้วเสียงจากข้างหลังเขาทำให้เขาต้องหยุด มันยังไม่จบ เสียงของวาริสาดังขึ้นในความมืด เราทั้งคู่ยังต้องเล่นต่อไป ธันวาหันกลับไปมอง และเห็นวาริสายิ้มกว้าง เหมือนเธอเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง และในวินาทีนั้น ธันวารู้ว่าเขากำลังติดกับดัก ที่เขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ ธันวาหยุดหายใจ แววตาของเขามืดมนไปด้วยความสิ้นหวัง วาริสายังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ทิ้งความสงบ เธอคิดว่าเธอจะหาทางออกจากเรื่องนี้ได้เหรอ เสียงของวาริสาแผ่วเบา แต่ชัดเจนในทุกคำพูด ธันวาหันไปมองทางออกอีกครั้ง แต่ทุกทางดูเหมือนจะปิดตาย ขาทั้งสองขยับไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่จับรั้งไว้ วาริสาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวเหมือนจะบีบหัวใจของธันวาให้เต้นเร็วขึ้น เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันคิดจะทำอะไรต่อไป วาริสากระซิบใกล้หูของเขา แค่รู้ไว้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนของฉัน ธันวาแทบไม่สามารถขยับได้ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วตัว วาริสาหยุดอยู่ข้างหน้าเขา ยิ้มกว้างเหมือนแมวที่จับเหยื่อได้สำเร็จ เธอคิดว่าฉันจะให้เธอหนีจากเกมนี้หรือ คำถามของวาริสากลายเป็นอาวุธที่แทงลึกเข้าไปในใจธันวา เสียงของฝนกระทบกระจกดังขึ้นอีกครั้ง ดังกว่าที่เคย ธันวาหันไปมองทางหน้าต่าง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ภาพของเมษา ยืนอยู่ข้างนอกบ้าน เงาที่เธอสร้างขึ้นในหัวใจของธันวา แต่เมษาไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมืด เธอไม่สามารถหนีจากมันได้ เมษากระซิบ ธันวาหันกลับไปหาวาริสา ขยับปากเพื่อพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงออกมา เหมือนทุกอย่างในโลกนี้ ถูกเงื่อนไขที่วางไว้ล่วงหน้า ควบคุมอยู่ เกมนี้เริ่มต้นแล้ว และมันจะไม่จบจนกว่าจะถึงตอนสุดท้าย วาริสากล่าวเสียงเบา เธอกระซิบบางอย่าง แต่ธันวาไม่สามารถรับรู้มันได้ สิ่งที่เขารู้ คือเขาถูกมัดให้ติดอยู่ในโลกที่เขาควบคุมไม่ได้ ในที่สุด ธันวารู้ดีว่า ไม่มีทางไหนที่เขาจะหลุดจากเกมนี้ไปได้ ธันวายืนนิ่ง รู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาต้องผ่านไป เขาหันมองวาริสา ผู้หญิงที่เขาเคยรัก ผู้หญิงที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้กำหนดทุกอย่าง เธอชนะ เสียงของเขาเบาหวิว เหมือนทุกแรงที่เคยมีในตัว มันถูกดูดซับจนหมดสิ้น วาริสายิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความสุข ยิ้มที่เหมือนสะท้อนความเหน็ดเหนื่อยในใจ เธอแค่ยังไม่เข้าใจว่าฉันทำเพื่ออะไร เธอกระซิบ ทุกอย่างมันเกี่ยวกับการควบคุม ธันวาหันไปมองที่เมษา ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงประตู เธอยิ้มบาง หาหะ ไม่เหมือนเธอคนเดิม แต่ในดวงตาของเธอ ยังมีความทรงจำ เขารู้แล้ว ว่าไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราต้องไปแล้ว วาริสาพูดเสียงเรียบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่การเริ่มต้น ธันวาพยักหน้า รู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไป ทุกอย่างที่เขารู้ มันพังทลายไปแล้ว เขาหันไปมองอีกครั้ง สายตาของเขาพบกับดวงตาของเมษา และเขารู้ว่า เธอจะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิมอีก ในที่สุด เขาตัดสินใจ เดินออกไปจากบ้านหลังนั้น แต่ใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม และคำตอบที่ไม่มีวันได้คำตอบ สิ่งที่เราทำมันจะจบที่นี่ เขาบอกกับตัวเองในใจ และในที่สุด เขาก็หายไปในความมืด ทิ้งความลึกลับที่ไม่มีวันคลี่คลาย ไว้ในความทรงจำ โลกนี้ ไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมอีกต่อไป